สวัสดีจ้า น้องส้มเสริมสวยสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ การลับกรรไกรด้วยตนเองที่บ้านนะคะ ด้วยนะคะวีน็อตนี้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่เลยจ้า ลับกรรไกรนะคะ ด้วยตนเองที่บ้านนะคะ เทคนิคนะคะ การทำนะคะทำแบบนี้เลยจ้ะ บีบวีน็อตนะคะ ใส่นะคะ สำลีแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ใส่แบบนี้นะคะ ใส่นะคะ ใส่สำลีเสร็จนะคะ ป้ายที่กรรไกรได้เลยค่ะ ป้ายทั้งสองด้านเลยนะคะ ป้ายที่กรรไกรนะคะ ทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ป้ายแบบนี้นะคะ ป้ายที่กรรไกรแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ป้ายทั้งสองด้านเลยค่ะ นี่นะคะ ป้ายให้ยาวนะคะ ให้ถึงนะคะ สุดกรรไกรเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ นั่งตัดนะคะ ตัด นั่งทำแบบนี้นะคะ ตัดนะคะ จับเวลาค่ะ ตัดแบบนี้นะคะ นั่งทำแบบนี้นะคะ เวลาประมาณนะคะ ห้านาทีนะคะ ต่อหนึ่งอันนะคะ รับนะคะ เทคนิคนะคะ การลับกรรไกรเองที่บ้านนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ด้วยนะคะ วีน็อตตัวนี้เลยค่ะ นี่นะคะ รูปร่างหน้าหน้าตานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ วีน็อตนะคะ กล่องวีน็อตเป็นแบบนี้นะคะ ซื้อที่ร้านนะคะ พัสดุนะคะ ได้เลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ ตัดแบบนี้นะคะ จับเวลานะคะ ห้านาทีนะคะ หนึ่งอันนะคะ แค่ไปอีกนะคะ วีน็อตนะคะ ใส่สำลีแล้วก็ตัดนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ อ่า นั่งยับจับจับจับนั่งตัดนะคะ ตัดเองแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทำแรงๆนะคะ ยับเบาๆได้เลยนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ จับเวลานะคะหนึ่งอันนะคะ ประมาณนะคะ ห้านาทีนะคะ อ่า หนึ่งอันนะคะ ประมาณห้านาทีนะคะ พอห้านาทีปุ๊บนะคะ ก็นะคะ เอาผ้านะคะ หรือว่ากระดาษทิชชู่นะคะ หรือว่าสำลีก็ได้นะคะ เช็ดออกนะคะ ให้สะอาด ต่อหนึ่งอันนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ หนึ่งอันนะคะ ห้านาที แล้วก็ใช้นะคะ อ่า ไม่ต้องใช้มือนะคะ ใช้นะคะ ใส่สำลีค่ะ ใช้วีน็อตนะคะ ใส่สำลีแล้วก็เอาป้ายนะคะ ที่กรรไกรได้เลยนะคะ แล้วก็นั่งตัดแบบนี้ค่ะ นั่งตัดแบบนี้เลยนะคะ นั่งตัดให้เห็นเห็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า ทำแบบนี้นะคะ นั่งตัดให้เห็นเห็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า นะคะ แต้มแบบนี้นะคะ นั่งตัดให้เห็นเห็นเลย ตัดแบบนี้นะคะ หนึ่งอันนะคะ ตัดแบบนี้ประมาณนะคะ ห้านาทีนะคะ ต่อหนึ่งอันนะคะ ลับกรรไกรเองที่บ้านค่ะ นี่นะคะ เทคนิคนะคะ การลับกรรไกรเองที่บ้านนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะทุกคนนะคะ ทำเองได้ที่บ้านเลยค่ะ มีนะคะ วีน็อตหลอดเดียวนี้นะคะ ลับกรรไกรนะคะ ได้ทั้งบ้านเลยค่ะ ลับได้ตลอดเลยนะคะ พอเรารู้สึกนะคะว่ากรรไกรนะคะ ไม่ค่อยคมนะคะ ก็ใช้นะคะวีน็อตทานะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ที่กรรไกรนะคะ แล้วนั่งยับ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 นั่งตัดแบบนี้นะคะ นั่งตัด นั่งตัดลมแบบนี้เลยค่ะ นั่งยับกรรไกรนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ห้านาทีนะคะ ต่อหนึ่งอันนะคะ ก็จะได้นะคะ กรรไกรที่คมนะคะ ดังที่เราต้องการนะคะ ทุกคนนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ ห้านาทีนะคะ หนึ่งอันนะคะ ใช้เวลาห้านาที อ่า จะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ หนึ่งอันนะคะ ใช้เวลานะคะ ห้านาทีนะคะ อ่า เดียวนะคะ เสร็จนะคะ จะใช้นะคะ ผ้านะคะ เช็ดออกนะคะ ถ้าติดมือนะคะ ก็ไปล้างด้วยนะคะ น้ำสะอาดนะคะ ออกนะคะ เพราะว่า เวลาวีน็อตนะคะ ติดมือนะคะ ถ้าไม่ล้างนะคะ มันจะกัดมือด้วยนะคะ มันใช้สำหรับโลหะนะคะ ใช้ทำสำหรับโลหะเท่านั้นนะคะ ก็เลยนะคะ ใช้ลับกรรไกรได้หมดเลยนะคะ จะเป็นกรรไกรนะคะ หรือว่ากรรไกรฟันปลานะคะ หรือปัตตาเลี่ยนนะคะ อ่า ทาด้วยวีน็อตนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องนะคะ ปัตตาเลี่ยนนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ ยับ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 แบบนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ ต่อหนึ่งอันนะคะ ใช้เวลานะคะ ห้านาที พอครบห้านาทีปุ๊บนะคะ ถ้าว่าสมมตินะคะ ว่าครบห้านาทีแล้วนะคะ เราก็ใช้นะคะ ผ้าค่ะ ใช้ผ้าแบบนี้นะคะ ผ้าสะอาดค่ะ เช็ดได้เลยนะคะ ผ้าสะอาดค่ะ เช็ดได้เลยนะคะ ผ้าผ้าสะอาดแบบนี้นะคะ เช็ดได้เลยนะคะ หรือว่านะคะ เราจะเอากระดาษทิชชู่เช็ดก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เช็ดออกให้สะอาดนะคะ อ่า แค่เช็ดออกให้สะอาดให้หมดนะคะ เช็ดออกให้สะอาดนะคะ ใช้ผ้าก็ได้นะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะเช็ด